ปราง กัญญ์ณรัณ เฉลยชัดสัมพันธ์ กึ้งเฉลิมชัย หลังขึ้นแท่นเป็นศิลปินเต็มตัว โล่งมากปิดมานานเกือบปีวันนี้ได้พูดสักที เรียกได้ว่านางเอกสาวปราง กัญญ์ณรัณสวยเก่งครบเครื่องมากจริงๆ หลังจากที่ล่าสุดแจ้งเกิดครั้งใหม่ในฐานะศิลปินเต็มตัวของวงการเพลง โดยเธออยู่ในสังกัดของกึ้ง เฉลิมชัยมหากิจสิริบิ๊กบอสแห่งค่าย สี่ร้อยสิบเอ็ด เอนเตอร์เทนเมนต์ นอกจากนี้เธอยังถูกจับตามองเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ เนื่องจากก่อนหน้านี้หนุ่มกึ้ง ได้มอบช่อดอกไม้ช่อใหญ่ให้สาวปราง งานนี้ทำเอาหลายคนแซวว่าอาจจะเป็นรักครั้งใหม่ก็เป็นได้ ล่าสุดสาวปรางก็ได้ออกมาเปิดมาเปิดใจในการทำงานในฐานะศิลปิน โดยระบุว่าตื่นเต้นมาก จริงๆเก็บความลับมาเกือบปีที่พี่ๆชอบถามกันว่าจะมีซิงเกิลไหม คือหนูรู้อยู่ในใจแต่ตอบออกมาไม่ได้ค่ะ แล้วเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยตื่นมาตีสองเพราะว่าฝันลืมโพสต์ เขาอนุญาตให้โพสต์ได้ตอนเที่ยงดีใจมากๆเลยค่ะ ถามว่าใช้เวลาเตรียมตัวนานไหมก็มีการพูดคุยกับพี่กึ้งประมาณเกือบปีได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นก็มีการเริ่มกระบวนการหาเพลงที่เหมาะสม เนื้อเพลงต่างๆ สุดท้ายแล้วเพลงเสร็จตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้ว แต่ว่าใดๆเราเป็นนักแสดงมาสิบปี แล้ววันนี้เราจะก้าวมาเป็นศิลปิน รู้สึกว่าอยากให้เกียรติผู้ฟัง ให้เกียรติทุกคน หนูรู้สึกว่าหนูต้องพัฒนาตัวเองถึงแม้ว่าพี่กึ้งและทีมจะมองเห็นศักยภาพเรา แต่หนูอยากพัฒนาตัวเองไปมากกว่านี้ก่อนที่จะออกมาประกาศว่าตัวเองจะเป็นศิลปินแล้ว หนูไปเรียนร้องเพลงเพิ่มด้วยแล้วก็มี train skill ต่างๆ เราก็รู้สึกเกรงใจด้วยคือพี่กึ้งเขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความเป๊ะ ความมีคุณภาพความมีมาตรฐาน เราอยากใช้เวลาพัฒนาตัวเองให้เต็มที่ก่อนที่จะปล่อยทุกอย่างออกมา ที่เรียนเพิ่มเติมก็ skill ต่างๆ ที่จะก้าวมาเป็นศิลปินสำหรับเพลงแรกจะเป็นแนวป๊อปบัลลาด และเพลงนี้หนูเขียนเองอยากให้รอติดตาม เป็นเพลงรักซึ้งๆ หนูก็เต็มที่ทีมก็เต็มที่ทุกๆคนก็เต็มที่เขาเชื่อมั่นในตัวเราหนูก็อยากทำทุกอย่างให้เต็มที่ ฝากรอค่ะ เอ็ม วี ถ่ายเสร็จแล้วจะเปิดให้ทุกคนดูวันแรกวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ จริงๆ พอเป็นงานเพลงหนูรู้สึกว่าเป็นตัวเรามากที่สุด ก็อยากให้ติดตามค่ะ อาจจะมีบทบาทต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องพอเป็นงานเพลงเหมือนเราได้ใส่ความเป็นตัวเราเข้าไปมากๆ เซ็กซี่ขี้เล่นเข้าถึงได้ และเมื่อถูกถามว่ากดดันไหมเคยมีข่าวกับพี่กึ้ง แล้วยังมาทำงานด้วยกันอีกสาวปรางได้ตอบว่า ก็เพราะรู้จักพี่กึ้งมาเป็นปีคาบเกี่ยวกันตอนมีข่าว ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่หนูพัฒนาตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะ ไปเรียนร้องเพลงแต่พูดไม่ได้อีก พอเราจะพูดหรือปฏิเสธอะไรถึงพี่กึ้งก็ไม่ได้เลย เพราะเราไม่สามารถบอกได้ว่าจริงๆ แล้วพี่กึ้งเป็นเจ้าของค่ายหนูค่ะ พี่กึ้งกับทีมเขาติดตามข่าวค่ะ เขาก็ทราบดีแต่เขาก็บอกว่าอย่าหลุดเรื่องนี้ออกไปนะ วันนี้เฉลยแล้ว ดีใจมากค่ะ แต่ก็ลุ้นอยู่ดีค่ะ หลังจากนี้จะมีปล่อยผลงานออกมาเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเพลงจะออกค่ะ กับพี่กึ้งเขาเป็นเจ้านายหนูหนูก็อยู่ค่ายใหม่สี่โนเวมเบอร์ เป็นเบอร์แรกและเบอร์เดียวภูมิใจและดีใจวันนี้เป็นวันที่หนูมีความสุขมากๆส่วนเรื่องละครยังรับอยู่เสมอก็จะแบ่งเวลาครึ่งหนึ่งเป็นละครและครึ่งหนึ่งเป็นทำเพลงก็จะทำเพลงที่สองต่อด้วยอยากมีอัลบั้มแล้วแต่พี่เพิ่งเซ็นสัญญาสองปีสัญญาเป็นนักร้องเป็นศิลปินในค่ายเมื่อก่อนความใฝ่ฝันสูงสุดเป็นนักร้องแต่ตอนนี้อยากมีคอนเสิร์ตเดี่ยว